สวัสดีครับ ผมทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็ออกบริการนอกพื้นที่นะครับ วันนี้สู่จังหวัดสกลนครอำเภอกุสุมานนะครับ ก็จัดส่งนะครับเป็นวันนี้เป็น อาร์ ที นะครับหนึ่งห้าห้า นะครับพัดตัวนี้คือตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ คอยติดตามคอยดูแลเครื่องร้านเรานะครับ เราก็จัดส่งให้ถึงที่วันนี้นะครับ เป็นเครดิตจริงจากร้านเรานะครับ เราชัดเจนแล้วมีประกันให้สามเดือนเต็มครับ คำพูดผมใน YouTube นะครับคำไหนคำนั้นนะครับผม ก็จัดส่งมอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขอขอสอบถามความรู้สึก เอฟ ซี นิดนึงครับว่าวันนี้บริการผมเป็นไงบ้างครับ
โอ้บริการประทับใจครับ ดูจากใน YouTube เอฟ ซี มานานแล้วครับ แต่ว่า
ครับผม
ส่งมาก็ตรงปก
ครับผมครับผมก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
จริงครับ
มีมีความรู้สึกจริงนะครับ กันสดๆเลยกับ เอฟ ซี ของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ เดี๋ยวจดไว้นิดนึง หรือถ้าตามไม่ทันก็ไปที่หน้ากระดานนะครับ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ขอบคุณมากวันนี้ก็ผมต้องขอบคุณพี่อีกหนึ่งครั้งครับ สวัสดีครับ ผม